โอเคครับสวัสดีพีกุ้งเองนะครับผมเกม South Park The Fractured But Whole พร้อมกับ DLC From Dusk Till Casa Bonita นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง Casa Bonita เนี่ยในจักรวาลของ South Park เนี่ยเป็นร้านอาหารเม็กซิกันที่ใหญ่มากๆนะครับผมนะ แล้วก็มีของเล่นมีอะไรเต็มไปหมดเลย ไม่อยาก spoil มากแต่เอาเป็นว่าเรียกว่าใน episode นั้นเนี่ยคาร์ดแมนแสบมากนะครับผมนะ และเรียกได้ว่าแทบจะทำบัตเตอร์เนี่ยกลายเป็นเหมือนอยู่ในเกม Fallout เลยทีเดียวนะครับนะ ซึ่งตรงนี้น่าเสียดายนิดหน่อยนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเราเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับ แล้วเรามี DLC เนี่ยเคนนี่จะมาบอกว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมจะ recap ง่ายๆให้แล้วกันนะครับ เคนนี่บอกว่าน้องสาวของเคนนี่คาเรนหายตัวไปนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาอยากได้เรามาเป็นกำลังเสริมไปช่วยพาเธอกลับมานะครับ ประมาณนี้โอเค ไป มาครับ โอเค เลือก DLC อย่างนี้เลยนะฮะ โอเคได้ครับ ไป let's go โอ้ DLC บัตจริงๆด้วยแมวโอเคมาแล้วฮะ From Dusk Till Casa Bonita นะครับ Epic Artifact DNA Costume Recipe และของทุกอย่างที่ได้จาก DLC นี้จะสามารถใช้ใน save ในอนาคตได้ด้วย ว้าว โอเคนะครับผม ผมมีการเปลี่ยนทีมไปเอาทีมออกมาเลย โอเคครับ เดี๋ยวนะ คือเพื่อนไม่มีเลยเหรอโดนล็อกเพื่อนหมดเลยฮะ โอเคครับ ไม่เป็นไร อ่ะ ไปครับ เอาวะนี่ไงเนี่ยนะครับ เป็นร้านอาหารที่ผมบอกนะฮะ เอาวะ
นี่เป็นร้านอาหารที่เจ๋งที่สุดในโลกเลย
โอ้โห
เราจะได้กลับมาอีกไหมครับ
เอาวะ
Man, those cliff divers were something, huh?
นี่เรียบร้อยมาถึงแล้ว
เฮ้ยพวกทางนี้
นั่นไงเคนนี่นะ Mysterion โอเคไป
ฉันว่าแล้วว่าฉันหวังพึ่งนายได้ไอ้แวมไพร์เชี่ยนั่นน่ะลักพาตัวน้องสาวฉันไปใครจะไปรู้ว่ามันจะทำอะไรกับน้องสาวฉันน่ะนายพร้อมหรือยัง
พร้อมอยู่แล้วครับ
เอาละดีมากพวกเราต้องหยุดมันให้ได้คนส่วนมากน่ะคิดว่าแวมไพร์เป็นเรื่องเพ้อฝันแต่มันเป็นของจริงเลยล่ะและฉันก็ไม่อยากให้น้องสาวฉันโดนทำร้ายจากพวกมันด้วย
Stand aside, mortals. Casa Bonita awaits.
ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปฉันต้องรู้ว่านายพร้อมสำหรับเรื่องนี้จัดการพวกตรงหน้าของนายให้ได้ซะ
เฮ้ย มาถึงบู๊เลย โอ้โห โอเคมา ซึ่งแวมไพร์คิดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคนกลุ่มหนึ่งเฉยๆนะ ไม่ใช่แวมไพร์จริงๆนะครับผม
หนทางเดียวก็คือต้องจัดการมันด้วยความมืดที่เหนือกว่า พลังซูเปอร์ฮีโร่ของนายเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอนายจะไปต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังแห่งเนเธอร์เรียมที่ใช้จัดการเจ้าสิ่งมีชีวิตพวกนี้
เฮ้ยเอาว่ะ ได้พลังใหม่ oh my god let's go อีเค ว้าว อย่างเท่ ปลดล็อกคลาสใหม่ครับ Netherborn อุ้ยได้ regen ด้วย
ในฐานะเนเธอร์บอล
You've got some
นายมีพลังสุดยอดในการจัดการพวกมัน
เอาว่า Netherborn นะฮะ
Hit one of them with your ghastly grasp power, then watch closely.
ใช้ Ghastly Grasp Power อันนี้ อุ้ยตีหมู่ด้วยเหรอ ว้าว โคตรเฉง ไป นี่ไง อุ้ยเท่เท่เท่
Chain to all adjacent enemies. Pretty cool, right?
เอาว่ะตีชิงได้ด้วยนะฮะโอ้โหมึงแรงโคตรอ่ะ
My turn.
อ้าว
Show your weakness.
You're no match for us.
โอ้โหมีฮิวด้วย โอ้โรย ซอสมะเขือเทศ
Come forth and finish them!
ได้ protection ด้วย
You can knock back a group of these assholes with your soul slash attack.
โอเคครับ โจมตี knockback oh my god โอเค อุ้ย เอาว่ะ ได้เลย ไป
You're just jelly of my dark powers.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Yeah.
ไม่
<laughs> Lame, you lame blamers.
ตาย เลย
You're not going out like that.
เอ้า ไม่ยอมให้ตายด้วย
Idiot. Your third power does different stuff depending on if you target an ally or enemy.
เยี่ยมมาก โอเค อันนี้เป็น skill Dare Shout นะครับ Dare Shout นะครับ ไดเชา buff ตัวเองหรือว่าทำให้ศัตรูหลอกหลอนโดนหลอกหลอนได้นะครับ เอาว่ะ เปลี่ยนเป็นฮิวหรือว่าเปลี่ยนเป็นทำให้ศัตรูหลอกหลอนได้ โอเค น่าสนใจ น่าสนใจ เอานี่ตีอะไรบ้างนี่ตีใกล้อย่างเดียว
Come on, butthole, we're on a schedule.
โอเค ได้ เอาตัวนี้ให้ตาย ไป เอ้
You've got it, butthole. Embrace the darkness within you.
ย เอาเว้ย
You'll rue the day you mess with vampire kind, mortals!
เฮ้ย โอ้ my god มันก็แรงไป โอ้โห
Fucking lame. No, it's not! Time to try out your ultimate, butthole.
เฮ้ย ultimate เอาว่ะ ulti เป็น freeze ทุกคน โอ้ ได้ มา Holy moly Grim Freeze อุ้ย freeze เช็ดแค่
An ultimate Netherborn becomes death,
โคตรโหดนะเนี่ย
literally. You're powered up for the next 3 turns.
เอาว่ะ โอเค power up นะ พลังตีแรงขึ้น อุ้ย อันไหนดี อันนี้แล้วกัน ไป โดน
You're picking on me.
Defense down
Your weapons can't defeat us!
เดี๋ยวโหชุบ no
Thanks, Dark Savior.
แย่แล้ว ต้องเคลียร์ตัวนั้นก่อนอุ้ย freeze ไป สวย มาก
Channel the dark forces. The cool dark forces.
โอเค
Hey, our dark force is cool!
นี้ ตายไหม
You're the lame ones! Yeah, okay, kid.
โอเคโอเค ไป มึงอะโดนกูแดก เอ้ย
You can't stop me! The power of darkness compels us!
เชียร์สุดยอดเลยว่ะ เอาดิ โอ้โหโขกทีกูตาย แม่งเอ้ย โหดชิบหาย
Now begins the feast.
ไม่ต้องห่วงเคนนี่ไม่ยอมให้ตาย <laughs> ขอบคุณครับ เคนนี่ชุบให้รัวๆ thank you เคนนี่ เอ้ย ตาย
Okay.
โอเคฮะ โอ้ดูมันตีทีดิ โอ้โห แรงโคตร โอเคโอเค พลังไม่ buff แล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะ ไปมึงไง
That hurt.
เฮ้ยใช้ได้ skill ดีเลยเนี่ย
Get you.
อุ้ยโอ้โหตาย แม่งเลยนี่กูเป็นพระเอกจริงวะเนี่ย เคนนี่ซุปทีซุป thank you แม่งตีแรงมากโอเคฮะ ผมลืมเปลี่ยนภาษาโอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ อุ้ยแม่ง ulti แม่ง freeze หมู่แถมแบบเพิ่มพลังให้ คาร์ดดีด้วยแม่งอย่างเจ๋งเลยวะ เอ้ย freeze ไป โอเคฮะ ใครนี้แน่อุ้ยตาย มา
I don't feel
นี่แล้วแตกไอ้น้อง หนาวหนาว วันตีดีอันตีดี โอเคครับ โดน แดกเข้าให้
Who's ready to sleep with the night?
แม่งเอ้ย skill มันต่อยแรงมากอะ่ะ โอ้โหนี่ขนาดผมไม่ได้เลือก แวมไพร์ เดี๋ยวนะผมนึกออกแล้ว ช่วงตอนที่เราเลือกไอ จุดอ่อนอ่ะแม่งมีแวมไพร์ด้วยผมไม่คิดว่าเราจะต้องเจอใน DLC นะเนี่ย เชี่ยถ้าเจอใน DLC นะบอกเลยแม่งยากกว่าเดิมแน่ นี่แล้ว โอเค ดีนะเคนนี่ชุบฟรีนะ โอเค Vampiric Elixir นะของใหม่ เอาเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาละเยี่ยมมากไอ้รูตูดนายพร้อมแล้วเข้าไปข้างในแล้วหาคาเรนกัน
โอเคครับ เปลี่ยนตี้ได้เพิ่มมาได้ Mysterion มา โอเค โอเคครับเราตอนนี้เราสามารถใช้ Nether Ball ได้ทุก save แล้ว yes เราต้องเข้าไปข้างในใช่ไหมได้เลย มา
เดี๋ยวฉันเข้าไปหาคาเรนเอง
โอเคหาแคเรนนะฮะ
I know I put that coupon somewhere.
เดี๋ยวนะเราเข้า ขอโทษด้วยนะครับแต่ทุกคนที่เข้าไปเนี่ยจะต้องซื้อ meal ticket นี้เข้าไปนะครับผมแล้วคุณจะได้รู้สึกถึงเวทมนต์ของคาซาโบนิต้าใช่แล้วแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละคุณจะได้รับอาหารเม็กซิกันสุดเจ๋งนักโดดผาสุดน่าทึ่งและถ้ำของโจรสลัดผู้มีชื่อเสียงเพียงจ่ายแค่ $17 ต่อคนเท่านั้นเองโอ้ ว้าวมันฟังดูเจ๋งมากเลยนะครับน่ะกลับมาอีกครั้งตอนที่พวกนายมีตั๋วแล้วละกันแล้วนะทั้งหมดจะเป็นของนาย
พวกเราไม่มีเวลาหรอกนะเพราะเราต้องหาทางอื่นเข้าไปลองหาดูคาเรนมีเวลาแล้ว
แน่มากดดันกูอีกเคนนี่ โอ้โห เดี๋ยวขอแวะ loot ของก่อนนะฮะโอ้ย ไหนกูทำอะไรโอ้ย นี่มันละครอะไรนะหุ่นละครมือ อ๋อ นี่ไงยก โอเค ชึบเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ไม่รู้มันให้เก็บอะไรนะฮะน้ำแข็งเหรอ น้ำแข็ง นะนี้ โอเค ชึบหยุดเวลาหรือเปล่า หยุดเวลา พอดโอ้นี่แทบลืมไปแล้วนะใช้แต่ตัวของฉันอีกคนหนึ่งนะฮะนี่ทำอะไรวะ เอ้า ขโมย ขโมยแบบงงๆอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วนี่คือ อุ้ยเซลฟี่เซลฟี่ไหม ครับ
You need a meal ticket to selfie with staff. Sorry.
เอ้ยเดี๋ยวโทษทีฮะพอดี นี่ไงแล้วหยุดเวลาแล้วก็ตี ใช่ป่าวะไม่รู้นะฮะแล้วของจะหลุดมือหรือเปล่า โชว์
That's the rules.
อุ้ยเจ้าปั๊บเดี๋ยวคุณ
It.
โอ้แข่งกับความเร็วได้
Stop it.
เฮ้ยจับหน้าคุณจะทำอะไร ไม่ให้หรอกครับมันเป็นของผมแล้ว
หลุด อี
แวบ
There was more to that fart than meets the
โอ้
กลิ่นนี่มันโอ้โห
พวกเรามีตั๋วแล้วครับเข้าเลยได้ไหม
เข้าได้เลยนะกลิ่นมันหอยเน่าเลย เรียบร้อย
อี ดูนั่นสิเจ้าพวกบ้านั้นไม่มีทางรู้เลยว่าแวมไพร์พวกนี้มันอยู่กับพวกเขาเพราะเราต้องหยุดไม่ให้ปีศาจออกมา ดูนั่นแวมไพร์
เราสหายแวมไพร์เพราะเรามารวมตัวแห่งความชั่วร้ายในช่วงเวลาแห่งความมืดนี้เพื่อ
ฉลองวันเกิดให้ฉัน
The Vamp Kid The Vamp Kid นี่ตัวหลักด้วยนะเนี่ยถ้าไปเล่นไป อุ้ยเป่าไม่ออกได้เวลาที่เราจะต้องดื่มเลือดบริสุทธิ์ของสตรอเบอรี่อันนี้ฉันก็อยากได้นะ
นั่นคาเลนโอ้ไม่นะดูชุดแล้วก็ผมของเธอสิ เธอเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วต้องรีบไปก่อนที่มันจะสายเกินไป
ไอ้เชี่ย เรียบร้อยโอ้ยมันเล่นกันมัน
เฮ้ยเด็กใหม่
เดี๋ยวไอ้พวกทางนี้ เอ้านั่นมันเดอะคูน เดี๋ยวแล้วนี่มันไอ้นี่นี่หว่า
ไงพวกฉันเองฮิวแมนไคไงตอนนี้ฉันกำลังปลอมตัวอยู่นะถ้านายต้องการฉันพยายามเท่าที่ช่วยได้แล้วกันนะ
ฉันกลับมาที่จักรวาลนี้เพื่อมากินข้าวกับลุงแล้วก็ป้าสุดน่ารักของฉันแต่ฉันกินอาหารเม็กซิกันไม่ได้นะก็เลยกินได้แต่ผักกาดอะนะ
<laughs>
เบรอ โอเคนี่เขาไอ้นี่กันใหญ่เลยนะกินเลี้ยงกันใหญ่ว้าวของกินใหม่ อย่างเฉงมีอะไรขายบ้างครับ
We've been delighting audiences for over 40 years.
ไหนดูสิ Honey โซเบอร์พาริ Honey โซไพพิล่านะครับผมนะไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแต่ว่าเคยได้ยินในเกมนะ เอาวะ ฮิวอย่างช้าๆ boost ultimate ด้วย ว้าว น่าสงสัย ขอซื้อมาสักอันละกัน แต่นะแล้วผมต้องเอาไงมีคาร์ดแมนอยู่นะฮะ ผมไม่อยากยุ่งกับคาร์ดแมนเท่าไหร่เอ้ยนี่ใครเนี่ยไอ้นี่มันเด็กก๊อตนี่หว่า ดูเหมือนว่าฉัน
Do I look like I want to talk right now?
อยากจะคุยเรื่องไง ฮะ เอาแต่อย่างนั้นไป ชื่อเฮตเตอร์อะไรสักอย่างเป็นผมจำไม่ได้แต่ว่าอยู่ในแก๊งเด็กก๊อตนะฮะ โอเค ดู เหมือนว่าแวมพิฟคน
Looks like the last Vamp kids are finally here.
สุดท้ายจะมาแล้วสินะ เอาเรามาเริ่มกันเถอะ
Let's get started, kids.
เด็กๆนะ
All right, kids, who's ready for the best birthday party ever?
เอาล่ะทุก คนรู้ว่าวันนี้เป็น วันเกิดที่ดีที่สุดเลย ใช่ไหมล่ะฮะมีอะไรรอ
We've got a lot of surprises for you.
เซอร์ไพรส์นายอยู่มากมายเลย
It's gonna be so cool, you're gonna love it.
ล่ะ มันจะเจ๋งมากเลยนะ นายต้อง ชอบมันแน่ๆมีใครอยากจะพูดใช่ไหมโอเค
Did somebody say speech? Okay.
ไม่นะ
ถอยออกมาจากผู้หญิงคนนั้นนะ
คุณผู้พิทักษ์
ฉันมาช่วยเธอแล้วคาเรน ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นพวกเดียวกับพวกนี้หรอกนะ
เฮ้ยเจ้าหนู พวกเราก็แค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ
ก็ได้ ฉันก็แค่ต้องจัดการพวกแกให้หมดแค่นั้นเอง
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงเอาอะไรมามั่นใจ ชิบหายแล้วมีแค่นี้ โอ้ไม่ก็แล้วกูจะไปสู้ได้ยังไง ลองดูก่อนนะ มา เราความคิดจัดการพวกมัน
พวกมันหนีไปแล้ว
เอ้ยมันพาคาเรนไปแล้ว
First, we shall feast on your mortal life forces. Then take!
โอ้ย เอาอะมา โอเค เราได้พลังใหม่มานะครับ โอเค double turn โอเคนะครับ มีพลังอันนี้นะครับ เราสามารถดึงศัตรูมาเป็นพวกได้นะ โอเค ไกลแค่ไหนเนี่ย โอเคได้ไกลอยู่นะ ไป มาเป็นพวกเราซะ นี่ ไง
Whoa, I felt that one over here.
น่าสถานะชามนะครับ โอเค มันจะกลายเป็นพวกเราเลยใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค อุ้ยแรงโคตรแรงอ่ะ หรือเลือดมันน้อย เดี๋ยวมันมีตัวไอ้นี่ป่ะเนี่ย มีตัวซับหรือเปล่านะ เช็คก่อน เลย
Are you the piñata?
โอเค ตัวนี้ยิงไกลต้องระวังนะครับ โอเค ได้ให้อย่างนั้นอะอยู่หลังเคนนี่แล้วกัน ไป แดกมัน ยานำ
That's gonna hurt, but put a little ice on it and you'll be fine. We're all just having fun.
เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ย สวยมากเพื่อน
Whoa, hey, we're all having fun here. Maybe let's lighten up those hits, okay?
โอเคแล้ว
I bet this party's gonna be the talk of the schoolyard tomorrow, huh, kids?
สวยสวยสวย อุ้ยอย่างเจ๋งเลยนะว่า ถ้าเกิดเราไปต่อยตัวชามเนี่ย มันจะยกเลิกเป็นเพื่อนทันทีนะเพราะนั้นคือต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิดจะเล่นสายนี้ โอเค นี่ไง อุ้ยพลาด นี่ไงเรา อุ้ยลอยได้ด้วย
You're just jelly of my dark power.
มันบินน่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแค่นี้ตาย ไม่ให้เว้ย
We're up to our necks in buttholes.
Double turn โอเค ตัวฉันอีกคนนึงหวัดดี อันดับแรกเปลี่ยนพวกก่อนเลยจ้า มาเลยครับ มานี่ มาเป็นพวกเราเดี๋ยวนี้
You're picking on us.
เอ้ย charm ไปนะครับคือข้อดีหน่อย charm เนี่ยจะไม่ตีพวกเดียวกันแน่นอนนะนี่คือสิ่งที่ดีมากนะครับ แล้วก็คือเสีย turn ไปเลยด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวให้ตีนะเรียบร้อย เฮ้ยเอาเรื่องเนี่ย
We are eternal!
มา โอเคนะครับ
We are legion!
เอ้ยสวย
That's so fucking lame. No, it's
เละน่าจะเหลืออีก turn หนึ่ง
What a party this is turning out to be, right?
โอเค ใช่ครับงั้นต่อยตัวนี้เลย เอาให้น่วม knockback เตะ knockback โอเค ได้อยู่ไป
Here we go.
เตะไป
I'm just expressing myself.
โอเค
What's gonna happen next? This birthday's full of surprises.
ทีนี้ อุ้ย double turn ไม่ได้ double turn ไปฮะ มุมมันไม่ได้ โอเค ถอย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  โอเค ระยะตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีระยะปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะ โอเค ไป แดกเอาให้ เอ้ย โอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ไป ตาย เอ้ยโห
Mortality's a bitch.
เสร็จฮะเฮ้ยเชี่ยมีพวกเพิ่ม เดี๋ยวพอก่อน
Time out! What's
จะอะไรเกิดอะไรขึ้น เหรอแวมคิดตรงนั้นอ่ะ
That vamp kid over there.
ทำไมไม่มาสู้ล่ะ
How come she's not fighting?
เฮ้ยให้ตาย
For the last time, I'm not a fucking vamp kid.
เถอะนี่กูบอกแล้วไงกูไม่ใช่ แวมคิดเว้ย <laughs>
Well, what's the difference?
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
มันต่างกันยังไงเหรอดูพวกเรา
What's the difference?
สิ
Look at us!
God Kid กับ Vamp Kid นะฮะ
I am smoking a cigarette?
ฉันสูบบุหรี่เนี่ย
พวกเรามีศัตรูร่วมกันนะมาช่วยรวม
We have a common enemy. Join us.
กับเราเถอะและจัดการพวกมัน
Help us fight the Vamp Kids.
Whatever.
อะไรก็ช่างเถอะแต่ฉันจะ
I'm not wearing one of those costumes.
ไม่ใส่ costume งี่เง่านั่นนะ เด็ก God เฮนริต้าต้าต้าเฮนริต้านะครับผมนะโอเค
Wow, a plant in the audience.
เด็ก God นี่ผมบอกได้
You kids know how to put on a show.
เป็นพวกเฉย แบบงงๆนี่ ดีก็ดีเหมือนกันนะทำอะไรได้นะขออ่านหน่อยอันนี้เผาอุ้ยเผาหมูด้วย อุ้ยติดอะ โคติดเคนนี่ skill 2อะเพิ่ม buff อุ้ย buff เพิ่มสถานะเพิ่มเกาะด้วย ว้าว buff ให้เคนนี่แล้วกันฮะเอาดิ
Hail Satan.
เช็ดเคโอ้โห
Prepare yourself for some super cool vampire
โคตรเท่ เอ้
powers!
ย
I taste your fear, mortal! It's like a damn cracker!
โอเคทีนี้เป็นพวกแล้วนะ เอาว่ะเจ๋งโคตรเลยนี่ว่ะได้เพื่อนใหม่ ด้วย
No mercy.
ไป เตะ
Today, you cross paths with the wrong immortal fourth grader.
knockback เอ้ยโอเคครับ มา ulti ผม จะทันป่าวะได้อยู่นะคิดว่าโอเค double turn ครับ double turn เอ้ยโอเค จากนั้น ulti เป็นฟีดโม เย้ นี่แล้ว แฮ่ โอ้เท่โคตร มาแล้วเดี๋ยว
I think a virgin strawberry daiquiri is calling my name.
เฮ้ยคาร์ดมัน
Oh no, that's death.
ถ้าโจมตีมันกลายเป็นของไอ้นี่หมดเลย เดี๋ยวผมไม่ได้เป็นคนไปเปลี่ยนนะฮะอันนี้มันเปลี่ยนให้เองเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนอุ้ยตีโคตรไกลอ่ะเดี๋ยว สุดยอดเลยวะ ไป เอ้ยโอ้ย
That didn't hurt. You're still having fun. Everything's great.
เท่จัดจัด ได้อีกทีได้อีกที ไป โชว์ นี่ไง
Your attacks are
สุดยอด เท่ชิบหาย โอเคพวกนี้ฟีดอะไรนะฮะ
Rue the day you mess with vampire
เฮ้ยเดี๋ยวโ
Life is pain.
อ้มันตีแล้วฟื้นเลือดอ่ะ จี้โอเคฟีดไปมึงอ่ะ หนาวหนาว
You kids are bringing a great energy to this.
บอกเลยหนาวไหนดูซิ
Real top-notch stuff.
อันนี้เป็นฮิว AOE นะ อันนี้เป็นฮิวนะครับแล้วก็ life steal เหรอ คือยังไงวะ อาจจะเป็น buff ใหม่นะไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคอันนี้ตีเป็นไฟโอเค ตี ว้าว
Are you Pyromancer class?
เชี่ยโคตรเท่
I should have worn my sweats.
เอ้ย burn วันนี้มันหลายสายเหมือนกันนะเนี่ย
Do darkness.
โอเคโอเค
Wow, that's pretty goth.
อันนี้อย่างนี้ ตายปะวะอ่ะลองดูฮะไป knockback นี่ไง สวยครับ double kill กันเลยทีเดียว โอเค มาครับอันนั้นเป็นร่างสำรองผมนะโอ้ยแล้วมันเปลี่ยนชุดเป็นเหมือนกันด้วยนะนี่ผมเกือบลืมไปเลยนะเนี่ยโอเค ตายไหมเอาเปลี่ยนเป็นเราตีก่อนแล้วแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นพวก ไป นี่ไงแล้ว โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นพวกมันจะได้เสีย turn ฟรีนะครับ ไป จงมาเป็นพวกฉัน นี่ไงแล้ว
Deserve what comes to them.
เอาว่า ชาม โอเค ต้องใช้ฮิวอะผมตีมันไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ๋อผมนึกออกแล้วมันเป็น charm อยู่นะฮะมันเลยตีพวกเดียวกันไม่ได้นะโอเค
You don't know the dark forces you're dealing with here.
เชี่ย พลาดไปนิดหน่อยนะฮะไม่เป็นไร โอเค ลองดูอันนี้ดีครับเป็นยังไงไป
You're actually
เอ้ย เอาว่า
Next, I'll knock your stupid arm socks
โคตรเท่ โอเค ต่อยแม่งรุ่นๆนี่แหละมึงยังไงวะ นี่ไง โอเคสวยครับ มาฮะตาย โอเค โดน ตีเข้าให้ แตก เรียบร้อยโอ้โห เชี่ยคาร์ดนี้แม่งโคตรเจ๋งอ่ะจริง สุดจัดประหลัดยังบอก ว้าว ว้าวเฮริต้านะตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมนะในชุด save เลย
นายเจออะไรเหรอลูตูด มันเหมือนเป็นเหรียญอะไรสักอย่างนะ
ได้ vampire relic มา
เอาละคาเรนอยู่ในห้องนั้น มันล็อกอะ
โอ้ว้าวดูเหมือนว่าพวกนายจะเจอทางลับแล้วสินะเนี่ยจงหา vampire relic อีก3อันนะจะได้เข้าไปในห้องวิเศษของ VIP เข้าใจไหมใช่แล้วบอกแล้วมันเจ๋งมากเลยนะฉันชอบมันเลย
พวกเขามีน้องสาวผมอยู่ข้างในครับขอกุญแจธรรมดาเปิดเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ขอโทษด้วยนะประตูเนี่ยมีพลังของแวมไพร์กันไว้อยู่นะเพราะนายต้องไปหาสมบัติเหล่านั้นนะถึงจะเปิดออกมาได้ไอ้เหี้ย
ให้ตายเถอะไปหาสมบัติเงี่ยวกันเถอะไป
เบรอ แม่งงงเลย นะได้เพื่อนใหม่มานะครับผมโอเค เอาไว้ vampire elixir นะครับผู้เจ๋งว่ะ มันมีของดีด้วยอ่ะอะไรอ่ะคูณมืออะไรอีกแล้วฮะ
คุณนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันมาเสริมการแพร่เชื้อของแวมไพร์ที่คาซาโบนิต้าน่ะนะแต่หนึ่งในนั้นน่ะโยนฉันเข้ามาในคุกนี้ฉันอยากให้นายช่วย ถ่ายรูปฉันติดคุกแล้วแท็กในคุณอินสตาแกรมให้หน่อยดิ
พ่อมึงดิไอ้สัตว์
<laughs> พ่อมึงไอ้เหี้ย เถอะหน้าฉันจะไม่ออกจนกว่าฉันจะได้รูปนะ เลื่อนกล้องมาตรงหน้าฉันแล้วก็ถ่ายรูปเป็นความทรงจำซะหน่อยนะแล้วคือกูต้องถ่ายเหรอเฮ้ยอย่าทิ้งกันดิวะไอ้เวนเอ้าอะไรวะ ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวหมวกฟรีหรือเปล่า เอ้ยแจ๊ะมาเสร็จนะครับ กูเจอเราเราไม่ได้ถ่ายรูปกับเจอเราเหรอ
Sure, I have nothing to hide.
แบบปกตินะฮะอาจจะไม่เคยถ่าย เอ้ <laughs> เราเจอตอนลอยอยู่นะครับ
Nice pick, kiddo.
พอยังเราอ่ะนะ
Yes, now come here.
โอเค ถ่ายทำหน้าดีใจหน่อยอุตส่าห์มันอุตส่าห์โดนจับนาทีเย้ เรียบร้อย
เยี่ยมเลย
นายเจ๋งมากเลยนะในคุณใจของฉันนะโอ้ ขอบคุณนะเด็กใหม่ฉันรู้นะว่านายมาที่นี่เพื่อหยุด vampire kid เหมือนกันนะและถ้ามีอะไรก็บอกฉันได้เลยนะ เรียบร้อย โอ้โห ได้ตีที่ไม่อยากได้มาอีกหนึ่งหน่อ กูควรจะดีใจดิไม่ได้แม่งเอ้ย
มีใครเจออะไรไหมล่ะ
หาไม่เจอเลยอ่ะไอพวก vampire kid นี่แม่งซ่อนของเก่งจริงว่ะ ไอ้สัสมึงแดกทาโก้อยู่ไปว่าคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะโอ้โหเปิดมาก็น่าสนใจมีคลาสใหม่เพื่อนใหม่อะไรใหม่โอ้เจ๋งโคตรเลยนะครับผมนะโอเค ไม่ต้องห่วงนะยังไงเราก็ต้องไปพาน้องสาวของเคนนี่กลับมาให้ได้แน่นอนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลาสหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม